สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนในเรื่องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ กับโควิด สองพันสิบเก้า อ่า ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ สวมหน้ากากไว้ก่อน เพื่อปลอดภัยจากโควิด สองพันสิบเก้า ไปฟังกันเลยค่ะ ไปกันเลย
เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราต้องหมั่นล้างมือไว้ อย่าลืมล้างมือนะ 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 แล้วพวกเราจะปลอดภัย เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราต้องใส่หน้ากากไว้ มาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกันแล้วพวกเราจะปลอดภัย เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราต้องอยู่ห่างกันไว้ รักษาระยะห่าง รักษาระยะห่าง รักษาระยะห่างแล้วพวกเราจะปลอดภัย เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราก็อยู่ที่บ้านกัน อยู่บ้านกันเถอะนะ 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 แล้วพวกเราจะปลอดภัย วู้
จากที่เด็กๆได้ฟังเพลงไปนะคะ ก็คือวิธีการนะคะป้องกันตัวเองนะคะ ไม่ให้ติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า นะคะ ค่ะ เอ่อ เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูวิธีการป้องกันตัวเองนะคะ ไม่ให้นำไวรัสเข้าสู่ร่างกาย แล้วก็เป็นผู้แพร่เชื้อไวรัสนะคะ ให้กับผู้อื่นนะคะ หนึ่งนะคะ ก็คือสวมหน้ากากอนามัยนะคะ หน้ากากอนามัยนะคะ จะมีหลายอย่างมากเลยค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ หน้ากากอนามัยคาร์บอน แล้วก็หน้ากากผ้านะคะ อ่า หรืออีกก็จะมีอีกหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าห้า นะคะ เป็นต้นนะคะ สองนะคะ ก็คือไม่นำตัวเองนะคะ หรือพาตัวเองนะคะ ไปในสถานที่ที่มีกลุ่มเสี่ยงนะคะ หรือมีผู้คนมากมายนะคะ สามนะคะ ก็คือหมั่นล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่ หรือเจลแอลกอฮอล์นะคะ สี่นะคะ คือรับประทานอาหารที่ปรุงสุกนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนกลางด้วยนะคะ เด็กๆ ห้านะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เจ็ดนะคะก็คือให้เด็กๆนะคะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะเพื่อที่ร่างกายตัวเองนะคะจะได้แข็งแรงนะคะและ ต่อต้านจากโควิด สองพันสิบเก้า นี้นะคะเพราะว่าในช่วงตอนนี้นะคะโควิดนะคะของประเทศเรานะคะระบาดมากเลยนะคะ คุณครูนะคะอยากให้เด็กๆนะคะและผู้ปกครองนะคะดูแลและรักษาตัวเองนะคะให้ปลอดภัยอยู่ตลอดนะคะไม่ไปในพื้นที่เสี่ยงนะคะเพื่อที่จะไม่ ให้ตัวเองนะคะได้รับเชื้อเข้ามานะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย